สวัสดีค่ะ แห่เป็นห่วงอดีตภรรยาพระเอกเบอร์ใหญ่ ขับรถยืนตากฝนร้องไห้ ต่างก็ตกอกตกใจถามไถ่เกิดอะไรขึ้นและส่งกำลังใจให้กุ้งพลอย กนิษฐรินหลังโพสต์คลิปลงติ๊กต็อกหลังเผยช่วงเวลาขับรถไปร้องไห้ไป ยืนตากฝนร้องไห้ พร้อมข้อความ ระบุว่าไม่สนับสนุนการทารุณกรรมทรมานจิตใจทุกกรณี งานนี้ชาวเน็ตแห่แสดงความห่วงใยอาทิ ความเจ็บปวดในวันนี้จะทำให้เราเข้มแข็งในวันหน้า พี่ให้กำลังใจในทุกๆวันนะคะ แฮชแท็กแม่ก็คือแม่ สู้ๆค่ะ คุณกุ้งพลอย คุณเป็นคนเก่ง สู้ๆนะคะ ดูแลตัวเอง ทำงานที่เรารักเริ่มต้นชีวิตใหม่ เมื่อถึงเวลาลูกเราก็ยังเป็นลูกเรา เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้พี่กุ้งพลอยนะครับ ปล่อยวางทำใจให้เข้มแข็ง ทำงานเก็บเงินไว้เยอะๆ ลูกเดี๋ยวเขาก็โตขึ้น เขาจะเข้ามาหาคุณแน่นอน ชีวิตคุณดีกว่าหลายล้านคน แข็งแรงสวย ไม่เจ็บไม่ป่วยสู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่ในทุกปัญหาที่แม่ต้องเจอนะคะ กอดกอดเป็นต้น ขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ